จังหวัดปทุมธานี กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2566 วันที่ 19 ตุลาคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่วัดซอยสามัคคี ธรรมสุขใจ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี หน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ 904 โดยนาวาอากาศเอกพิเศษจณัตว์ ภัทรดิลก ผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน นาวาอากาศโทนิทัศน์เจริญกิจ ผู้บังคับกองพันทหารต่อสู้อากาศยาน 2 กรมต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ มอบหมายให้นาวาอากาศตรีธภัทร สิงห์โตแก้ว หัวหน้าจิตอาสา 904 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้นำกำลังพลจิตอาสา 904 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีนายสมชาย ตรีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกาเป็นประธานในพิธี ในการจัดกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ร่วมกับกองพันเสนารักษ์ที่ 13 กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน พร้อมด้วยปลัดอำเภอลำลูกกา คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานลูกจ้างของเทศบาลตำบลลำสามแก้ว และกำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาที่เดินทางมาเข้าร่วมกันพัฒนา เก็บกวาด ตัดแต่งกิ่งไม้ เก็บขยะ และยังได้ร่วมกันทำความสะอาดห้องน้ำที่บริเวณวัดซอยสามัคคี ธรรมสุขใจ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2566 ในการจัดกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ หลวงพ่อพระครูพิสารธรรมานุวัตร เจ้าสำนักปฏิบัติธรรม และเจ้าอาวาสวัดซอยสามัคคีธรรมสุขใจ จัดโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขในครั้งนี้อีกด้วย
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติคือ สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน
เราทำความดีด้วยหัวใจ เสียบหลักเสียบหลัก
เดินต่อแล้ว
ขอภาพคนไลฟ์เลยครับ
กดไลค์ค่ะ ดู มากเลย
เราทำความดีด้วยหัวใจ
โอเคค่ะ